จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจัดพิธีถวายไฟพระฤกษ์ประทานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแด่คณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาฝ่ายธรรมยุตเพื่อจุดเทียนมงคลในพิธีสวดมนต์ข้ามปีครับ นายวีระชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีถวายไฟพระฤกษ์ประทานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแด่คณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาฝ่ายธรรมยุตจำนวน ยี่สิบสอง วัดนะครับเพื่อจุดเทียนมงคลในพิธีสวดมนต์ข้ามปีโดยพระเทพมงคลโสพลเจ้าคณะภาค สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดเสนาสนารามราชวรวิหารเป็นประธานจุดไฟพระฤกษ์พร้อมด้วยพระปริยัติสารสุธีเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยารักษาการเจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติพระสงฆ์ธรรมยุตโดยมีนางจุรีพรขันตีวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นผู้กล่าวรายงานรวมถึงพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีดังกล่าวที่วัดเสนาสนารามราชวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้กล่าวว่าสืบเนื่องจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ประทานไฟพระฤกษ์ <coughs> ขออภัยครับให้กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับนำมาถวายแด่เจ้าคณะจังหวัดทุกจังหวัดนะครับเพื่อจุดเทียนมงคลในพิธีสวดมนต์ข้ามปีอันเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่พุทธศาสนิกชนที่ร่วมพิธีและเป็นสิริมงคล ของการเข้าสู่ศักราชใหม่โดยกระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนานะครับจึงได้จัดพิธีมอบไฟพระฤกษ์ให้กับวัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดนำมาถวายเจ้าคณะจังหวัดทุกจังหวัดทั้งสองนิกายเพื่อนำไฟพระฤกษ์ประทานจุดในพิธีสวดมนต์ข้ามปีของแต่ละวัดต่อไปครับ